สวัสดีเออร์เลอร์กับอิน
ให้บอสออกไปจากผมเดี๋ยวนี้
ถ้าพวกมันจะทับกูแบบนี้พวกมึงต้องเจอท่าไม้ตายของกูแน่ไอ้พวกเออร์เลอร์ในเมนเซน อย่าคิดว่าจะปล่อยพวกแกตายไปซะ ฮ่าฮ่าแกมพวกแกไม่รอดแน่
เชี่ย what the fuck
ใครก็แซนตัวจริงกันฟ้าแม่นก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่งกูขอร้องอย่าเสือกเรื่องชาวบ้านได้ไหมไอ้เหี้ย
โอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่เคยเห็นความร้อนของฉันแบบนี้มาก่อนเลย
ขอบคุณที่ชวนนะเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยพระเจ้าช่วย นี่นายว่าลูกฉันใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ดูได้เลยนะเพื่อนเออเรื่องแซน
เอออินทำไมฉันรู้สึกว่าภาพนี้มันดูซับซ้อนซับซ้อนจังเลยอะ
อะไรกันพูดฉันว่าแค่หนึ่งรูปเองนะจ๊ะ
ถ้ากูเจอแบบนี้กูวิ่งหนีที่สุดท้ายที่กูทำได้
เออเลอร์แซนแกไม่รอดแน่ อันว่าเออเลอร์แซนจะไม่เห็นตอนที่ฉันหลับอะนะ เดี๋ยวก่อนเออมันมีเหตุผลกับตัวไหนเนี่ย ฉันไม่ได้ไปทำอาวุธของบอสของนายทำพันหรอกนะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆด้วยอะไรด้วยซ้ำแล้วฉันไม่มีเหตุผลด้วยว่าฉันทำอะไรแบบนั้นลงไปด้วย
ตายซะอีไอ้นาย
ไม่เห็นแทนใจกับหน้าควาย
บอสวันนี้ไปปาร์ตี้ผมได้นะครับ
งำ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 ไอ้ตาแป๊บนึงโอ้โหมาเหมือนเดิม นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
มันมีใครอ่ะ นี่เออนะคะแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ได้สิดูนะ นี่ไงอะไรแบบนี้ได้ทำได้หรือเปล่า
เออแล้วแม่ใครจะไปทำได้ฟะ
จับมือกันเถอะกัสเตอร์
อ๋อ ได้สิ
โอ้เกือบลืมเลยว่ามันมีโล เฮนั้นชาฉันขอกินไอศครีมหน่อยได้ไหม
ฉันอนุญาตให้นายกินได้แต่นายต้องลดความอ้วนของนายด้วยฉะนั้นฉันให้นายกินวันละหนึ่งแทนแล้วกัน
อืมแท้แน่นอนครับผม
เล่นเทปมันพอมา
นี่เซนออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้นะฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ไม่ใช่เห็นดอก
ไม่มีทางหรอกไงฉันก็ไม่ออกอยู่แล้วครับผมฟิต
เซนไม่ใช่เวลาที่นายจะมานอนตอนนี้
นี่ดูสวะฉันมีของขวัญที่จะให้นายด้วยล่ะ
ของขวัญสำหรับฉันเหรอและคืออะไรล่ะ
นั่นก็คือ lollipop ไงล่ะ
ฮอฟี ฮอฟี
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
บ้ากูเทพอีกแล้ว
ฮ่า
ฉันรู้ว่าเธอยินเธอเก่งแต่ขอร้องล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ให้เธอโกรธอย่างนั้น แต่ฉันขอบอกไว้เลยว่าฉันขอโทษที่เธอ อย่าทำอย่างนั้นแต่ขอร้องล่ะอย่าฆ่าฉันเลย
กูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้วเนี่ยไอ้อินกูรู้สึกอยากฆ่ามึงจริงๆเลยไอ้สัส มึงโคตรเหี้ยแล้วมึงโคตรควายมึงไปตายซะไอ้ควาย
สมน้ำหน้าไปไม่ดีนะพี่ สวัสดีเออร์แซนสวัสดีเหมือนกันแต่ว่าแต่คุณเป็นใครกันเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าตัวเล็กแค่นี้สู้พวกฉันไม่ได้หรอกนะ นี่บอส เป็นบอสจริงเหรอแน่กันเนี่ย ไม่เห็นจะสู้พวกเราได้เลย พวกเราเก่งๆกว่าคุณกันแน่นะ <laughs> ถึงกูจะไม่ใช่บอส แต่พวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งพวกกูให้กูทำอะไรมั่วซั่วนั่นตาหัวช้าแหมนเมนกว่ากู แล้วพวกมึงก็กวนตีนกูชิบหายเลยไอ้สัสหรือพวกมึงอยากตายกันแน่วะ ฉันเป็นผู้พิทักษ์แล้วโปรดคุกเข่าแล้วก็เคารพข้าซะไอ้พวกน่ากลัวทั้งหลายไอ้พวกเกย์
บอสไม่จำเป็นต้องขี่หลังผมก็ได้นะครับ
เรื่องแบบนี้เจ้าของไม่ยุ่งด้วยคนนะจ๊ะ
อีอีดูบอสมันทำซิ เฮ้พวกแกยังไม่นอนกันอีกเหรอวะไอ้ควายเอ้ยแม่นมันนอนกันได้แล้วไอ้เหี้ยนี่หรือกูสั่งสอนแม่งเลย ชิบหายแล้วกู
แคมแค่เราได้สบายเลยครับ แล้วครัวก็ผ่านอีกด้วยครับ
น่ารำคาญที่ผายและไอสัตว์
เลิกทำห้องนอนของฉันสกปรกได้แล้ว กลับไปนอนห้องของนายซะไอ้ดรีมน้องชายของฉัน
โอ้โอ้ฉันเบื่อทำน้าไม่นะพาไปรักฉันให้คนไม่ว่าอะไรฉันใช่ไหมน้องชาย
มีใครอยากกินขนมอันนี้บ้างไหม
จับให้แน่นๆนะเพื่อน
พวกมันได้อะไรกันวันนั้นอะโคตรน่าเบื่อเลย เอาเฮ้ย
ชิปเป็นแล้วไง
พระเจ้าช่วยหน้าของฉันพระเจ้าช่วยหน้าของฉัน อย่าคิดว่าจะสู้ฉันกับดรีมได้
ไม่เป็นไรหรอกโหเพราะเราตัวเล็ก
เอาเลยนะกู เกมทำใช่ไหม